ก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันที่ ยี่สิบสอง วันหยุดเฉยๆวันเข้าพรรษา ขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมมาร่วมแรงร่วมใจ สร้างองค์พระทั้งสามองค์ อยู่ที่สำนักสงฆ์แก่งคันสูงตำบลโคกสารอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมเพรียงกันในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฮียจีวรเทวดาน้อยจีวรเป็นสะพานบุญใหญ่เป็นหัวเรือใหญ่ ในการบอกบุญสร้าง องค์พระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดทรัพย์ปางพระพุทธเจ้าเปิดโลกเปิดทรัพย์ แล้วก็สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี สูงห้าเมตร แล้วก็องค์หลวงปู่ทวด องค์หลวงปู่ทวด สูงห้าเมตร จะสร้างให้เสร็จภายในวันเดียว มาร่วมแรงร่วมใจ ร่วมมือกันหิ้วปูน หิ้วปูน เทปูนหล่อพระให้เสร็จภายในสามองค์ภายในวันเดียวทั้งสามองค์ หล่อให้เสร็จภายในวันเดียวให้เป็นพระเจ้าทันใจ ให้เป็นพระเจ้าทันใจ เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ในวันเข้าพรรษาในปีนี้ ดังนั้นขอเรียนเชิญเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน